วัส เอ้า มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมา เอ้ย ไม่ใช่จะแจก ผมมีแค่ภารกิจให้ทุกคนทำครับ ทุกคนอยากได้เปล่า หืม อยากทำไหม ทำสำเร็จผมแจกไอดีแท้นะ ทำไมผมไม่ ไม่เอาไอดีแท้ไปใส่เองเนี่ยเหรอ เอ่อ จะให้พูดตามความจริงไหมครับ ผมไม่มีคอมครับ ถ้าผมมีคอมผมทำทำต้องนานแล้วนะ ผมใช้มือถือผมสมัคร Xbox พอมั้ง ใช่แล้วครับ ผมแจกไอดีแท้สำหรับคนที่มีคอมและสามารถเล่นไอดีแท้ได้ครับ แต่ทุกคนต้องทำภารกิจที่ ผมให้ทำนะ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมสอน เดี๋ยวผมค่อยมาวันอื่นแล้วบอก บอกว่าจะให้ทำอะไรนะครับ